สวัสดีครับ วันนี้รากหญ้ากีฬาไทยเดินทางมาที่โรงเรียนหนองคายวิทยาคารนะครับ จะพามาชมโครงการห้องเรียนกีฬาฟุตบอล ความน่าสนใจความพิเศษของโครงการนี้อยู่ที่โครงการนี้ไม่ได้มุ่งเน้นเฉพาะในเรื่องของการแข่งขันเท่านั้น แต่ยังสอนให้เด็กๆนักเรียนนะครับ น้องๆเนี่ยที่ไปคัดตามสโมสรต่างๆ ไม่ติด ไม่เป็นไรมาที่หนองคายวิทยาคาร เพราะที่นี่นอกจากจะสอนในเรื่องของทักษะฟุตบอลแล้ว ยังสอนในเรื่องของงานโค้ช เรื่องของการเป็นสเกลในเรื่องของการเป็น organize จัดการแข่งขัน และอีกมากมายในแขนงฟุตบอลทำให้น้องๆนั้นมีทางเลือกมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศ โครงการทั้งหมด ติดตามได้ในรากหญ้ากีฬาไทยครับ โรงเรียนหนองคายวิทยาคารมีนักเรียนประมาณ 1,500 คน หนึ่งในนักเรียนบางส่วนนะครับจำนวน100กว่าคน ตั้งแต่ระดับม.1 ถึงม.6 ทั้งชายและหญิงอยู่ในโครงการห้องเรียนกีฬาฟุตบอล ซึ่งเด็กๆเหล่านี้เป็นเด็กที่ตกคัด หรือไปคัดตามโรงเรียนต่างๆ แล้วไม่ติด จึงหันมาฝากอนาคตไว้ที่โรงเรียนหนองคายวิทยาคารแห่งนี้แหละครับ
การเปิดแผนการเรียนที่หลากหลาย มันก็เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ให้ผู้ปกครองกับนักเรียน เพราะเด็กเขาก็จะได้เรียนในเรื่องพูดตรงๆว่าเป็นเรื่องศาสตร์ของฟุตบอลทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่การเรียนฟุตบอล การเป็นโค้ช นะฮะการเป็นผู้ตัดสิน การเป็นนักพากย์ท่านอย่าลืมนะครับ เรื่องนักพากย์นี่บางทีเราคิดเป็นเรื่องตลกนะครับ ผมขอยกตัวอย่างวิษณุนินกัดเนี่ยครับถ้าดูทรัพย์สิน800-900 ล้านบาทนะครับ เนี่ยท่านมองว่าเขาแค่นักพากย์เนี่ยมันเป็นไปได้ยังไงนี่ถ้าเป็นนักฟุตบอลอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องพูดถึงใช่ไหมครับชนาธิปเราค่าตัว200 ล้าน 5 ปีตกปีละเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับเป็นกรรมการตัดสินเนี่ยยัง เปาอันไประดับโลกเนี่ยแมตช์หนึ่ง 2-3 ล้านบาทอย่างเงี้ย ซึ่งถามว่าถ้าหาก ก็ คิดว่าหนองคายวิทย์เนี่ยจะเป็นจุดเล็กๆที่จะสานฝันให้ทั้งเด็กกับผู้ปกครองเนี่ยเขาได้ค้นพบตัวเอง
ภายในชั้นเรียนน้องๆจะได้เรียนเฉพาะ 5 วิชาหลักที่ใช้ในการสอบ O-NET และ A-NET โดยไม่มีการบ้านประกอบด้วยวิชาภาษาไทย ภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และสังคม ส่วนวิชาอื่นๆจะไม่มีการเรียนการสอน เพื่อให้เด็กๆได้มีเวลาเรียนรู้ศาสตร์ลูกหนังเต็มที่ ทั้งการเป็นโค้ช การเป็นผู้ตัดสิน การเป็นสเกลและการเป็นผู้บรรยายกีฬา โดยจะมีวิทยากรระดับประเทศเดินทางมาถ่ายทอดวิชาให้เดือนละ1 ครั้ง
ได้หลายอย่างครับ เช่นสภาพแวดล้อมที่ดี แล้วก็คุณครูและโค้ชที่ดีครับผม กะว่าจะเอาไปเป็นนักฟุตบอลอาชีพครับ
สำหรับหนูนะคะ หนูอยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพค่ะ แล้วก็ ในศักยภาพของตัวเองถ้าเป็นไปไม่ได้ก็เป็นโค้ชอาชีพค่ะ หรือว่าทำงานเกี่ยวกับวงการฟุตบอลค่ะ เราต้องเตรียมทางด้านร่างกายจิตใจแล้วก็พวก สภาพแวดล้อมด้วยค่ะ
นี่เป็นเพียงที่มาของแผนการเรียนห้องเรียนกีฬาโรงเรียนหนองคายวิทยาคารนะครับ ที่ท่านผอ.ได้มีวิสัยทัศน์ ต้องการที่จะให้เด็กที่ไปคัดตามสถานที่ต่างๆ แล้วไม่ติดเนี่ยให้คิดมองย้อนกลับมาอยู่ที่หนองคายวิทยาคาร เพราะที่นี่นะครับจะ แตกแขนงในศาสตร์ของฟุตบอลให้เด็กๆเหล่านี้ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักและสิ่งที่ตัวเองชอบสัปดาห์หน้าเราจะมาติดตามลงลึกในรายละเอียดว่ากิจกรรมในสนามนั้น โครงการห้องเรียนกีฬาของโรงเรียนหนองคายวิทยาคารเขามี ความน่าสนใจอย่างไรบ้างมานิตภูมิไพบูลย์ถ่ายภาพเมธีจิมจิ๋วรายงานครับ